สวัสดีครับผมอยู่กับ part 2ของ เกม Syndicate นะครับผมปี 2069 ใน Syndicate เข้า part ที่ 3 กันซะแล้วนะครับผม อ่าฮะ Insider Trading บอกว่าเวลาที่ กระสุนอ้าวอ่านไม่ทัน <laughs> แปลไม่ทัน ไม่ใช่อ่านไม่ทันคือแปลไม่ทัน ไม่เป็นไร ไปทางไหนแหวะ Let's go which way? Oh TV. Oh, what is this? Oh มันแสบตามาก อุ๊ย อะไรอะ อ้าวเชี่ยผิดทาง ต้องไปทางนั้น Fuck ผิดทางนี่หว่า อ้าว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนวิ่งมีคนวิ่ง
Kilo, this is Merritt. I'm in position by the platform. You coming? Wouldn't want to miss our ride.
ลองวิ่งทางนี้ครับผมทางนี้ทางนี้ฆ่าแม่งเก็บแม่งเสียงดังๆโคตรน่ากลัวเลยอุ้ย ชูบ ต้องหลบตรงนี้ก่อนครับผมไอ้ยา โดนไปเก็บไป อุ้ย โหเจ็บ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 หน้าแดงหน้าแดงอะ เอ้ยลบเอ้ยไม่ใช่เลือดเพิ่มดิเพิ่มดิเออดีมากสโลว์ ต้องโดนต้องโดนต้องโดนสักนัดแหละนะ แม่งยิงอย่างเงี้ยยิงโดนง่ายกว่าอีก โอเคครับผม เก็บกระสุนกลับมา อันนี้ก็เป็นกระสุนที่ไม่มี เป็นปืนที่ไม่มีกระสุน สวัสดีนายบายบายไปละ อ้าวเฮ้ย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 เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโดนกาวิ่งเหรอกาวิ่งเหรอ อ้าว
Move it, pretty boy. Got a train to catch.
อ้าวเฮ้ยนี่มันเราต้องมาที่รถไฟ
Well, Kilo, I see you're in one piece.
มหาสนุกนะครับผม
That's our train. Better dig in.
นี่
Got a shitload of hostiles incoming.
คือรถไฟของเรา เราต้องไปขึ้นไปทางรถไฟนี้ Oh, this is our train.
I'm covering you.
I'm covering you. ต้องไปตรงไหนกันล่ะเนี่ย แถวบ้านเรียกว่าวิ่ง เอากดผิด เกือบตายนะกู ไปตรงไหนเนี่ย อ๋อให้กูขึ้นไปเหรอ ใช่ปะไม่ใช่นี่หว่า ตายแล้ว ต้องตายแล้วล่ะ จังหวะเนี้ยโอ้โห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  มึงโดนตายไปซะ เย้ย อ่าฮะ sniper sniper We are run out of ammo now.
Watch your back!
กระสุนหมด ชิบหายละ แม่ เก็บกระสุน ดีมากเจอ slow motion ครับ โดนเลยโดนโดนโดน ชาติไหนมันจะโดนไอ้สัตว์ ต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆ
Intercepting transit system data. Train will arrive shortly at platform. Maintain combat posture.
เฮ้ยใครกล้ายิงกู กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย เออมึงอะตายไปไอ้สัตว์ ดีมากอุ้ย What happened ใครแม่งช่างกล้าคว้างระเบิดใส่กูกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย มึงโดน ให้กูไปทางไหนเนี้ยอ้าว โดนเก็บไป โอ้ โหเจ็บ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  โอ้เจ็บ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  เมื่อรถไฟมหาสนุกจะมาหาเราสักทีแล้วเนี่ย โอ้เย่ เราต้องไปทางไหนกัน โอ้ ยิงจะไปก่อน โดนไกลขนาดนี้มึงโดนแล้วล่ะ โดนไป ต้องโดนแล้วอื้อหือ จะสนุกสนานกับความมันในการยิงกับมันอยู่ แล้วรีบตายไปซะ รถไฟมาอย่างเนี่ย กูเห็นแล้วอ้าว
Here it comes.
โอเคกว่ารถไฟจะมา เอาเว้ย มึงโดนกูแล้วล่ะ
Shit!
ชิตขี้ทำไมวะ What the hell
Got it! I'm not waiting.
Got it I'm not ready ฉันไม่รอนะเว้ย ก็ให้กูไปด้วยสิเปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้ What happened What happened
I'll breach the door from inside.
โอเคฉันจะเปิดประตูจากข้างในให้ใช่กูรอมึงอยู่นี่ไงโอเค ไหนเราก็มาแล้ว ตีลังกาลงมาไอ้นี่มันเป็นใครอ่ะ ฟืบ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 แฮกครับผมแฮกเข้าไปด้วยความเร็วแสง เข้ามาปุ๊บ accessing data รู้แล้วว่าไอ้นี่มันเป็นใครครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตืดตืดอาหารเหวอะไรก็ไม่รู้อ่าฮะช่างมันนะครับผม
Warning, mission stat change.
มันนี่เตี่ยม ส
Chip link compromised.
ิ
Agent Merritt's chip functions are now offline.
มีเวลาว่างมาคุยกับแกที่ไหนเล่า
No agent support available. We are on our own.
F F to open นะครับผม เอาไอ้เหี้ยทีกูไม่เอาเฮ้ยชิบ หาย
You're never going home.
เดี๋ยวก็
You know that, bitch. The West Coast is ours!
เจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ย มันมี skill ในการหายตัวแล้วก็แยกร่างครับผมมันสามารถ warp ไป warp มาได้แต่ว่าตอนนี้ วิ่งครับผมอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะครับ ครับผมเตรียมแม็กไว้แล้วก็ ยิงยิงแม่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 ง แล้วเสร็จแล้วก็โกยแล้วครับผม โอ้โห มึงฆ่าเข้าใกล้กูอย่างนี้ มึงโดนกูแล้วล่ะ มึงมีวิ่งกูก็มีสโลว์ด้วย ฮ่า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  วิ่งหนีครับวิ่งหนี เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวกูเรียกแล้ว ต้องโดนกูแล้วล่ะ โอ้สโลว์หมดไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะวิ่งไปหาแม่งทำไมเนี่ย เร็ว reload reload เสร็จแล้ววิ่งครับผม เราทำอะไรไม่ได้นอกจาก free running เอ้ามึงวิ่งอ้อมกูทำไมเนี่ย วิ่งไปแล้วก็ slow แม่ครับผมโดนเต็มโดนเต็มมึงโดนมึงโดนกูมึงโดนกู มึงโดนกูไม่ว่ายังไงมึงก็ต้องโดนเอาเฮียมึงแยกร่างสามตัวชิบหายแล้ว slow หมดวิ่งครับผมอยู่เฮียละ กระสุนจะหมดแล้วต้อง reload แล้ว เราวิ่งให้กูไอ้เหี้ย จะยิงกูไปถึงไหนอ้าวมึงโดนละมึงโดนกูละมึงโดนกูละคราวนี้มึงโดนกูละคราวนี้ มึงโดนกูแน่ๆละคราวนี้โดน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 กูไอ้เหี้ย slow หมดอีกแล้ว slow หมดไม่พอกระสุนก็หมด โอเค drop มาดีมาก แม่งหายตัวอยู่ตรงไหน โอ้กล้ามากกล้ามากวิ่งล้อมาเก็บกูเหรอ โดนโดนกู execute ไปซะ ก็ดี F execute มันนี่ เก็บไปอุ้ยตรงนี้ เจ็บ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  โอ้โห โอ้โหแม่งรัวกูเป็นชุดอะ รัวผมเป็นชุดอย่างนี้ผมก็เจ็บเจ็บเป็นนะเฮ้ย เจ็บเป็นนะเฮ้ย ต้องโดนต้องโดนกูแล้วต้องโดนกูแล้วหมดอะ จัดเต็มอะ ชิงชิงหนีหนีโอ้มันแยกร่างเว้ยมันแยกร่าง drop มาให้กู มึงกล้าบวกไม่ใช่มาอ้าวกดผิดครับผมจะกด Q ขอโทษ โอเค drop weapon ให้กูซะ โอ้ยอย่าแลกสิโหเจ็บ โอเค เสร็จแล้ววิ่งหายนี่ ขออาวุธ ดีมาก ถ้าเราแฮกมันก็จะเป็นการขออาวุธ โดนไปแล้วล่ะอุ้ยห้าตัวห้าตัวห้าตัวไม่เป็นไรสู้ slow ไม่ได้หรอก slow กูสามารถ slow กว่า double click ทำไมแล้ว โอ้ยชิงครับผม เจ็บเจ็บเจ็บ โอเค overlay เรามาแล้วเพราะฉะนั้นมึงไม่รอดแน่ โอเค อุ้ยเจ็บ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 อย่าเพิ่งตายนะเว้ยอย่าเพิ่งตายขอร้องมึงอย่าตายทำอะไรก็ได้มึงอย่าตายเป็นพอ เร็วหายหน้าแดงเร็วหายหน้าแดงเร็ว โอเคหายแล้ว มึงไม่รอดแน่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  โอ้ success ครับผม เรียบร้อยมึงอะ
Upgrade potential detected.
เอาชิปมึงมาซะดีๆ <laughs> มึงทำให้กูเจ็บมากมึงรู้ไหมกูเจ็บเยอะ เจ็บมาเยอะ เขาต้องเอาชิปมันมาอ่าฮะดูด รูดปรึ๊บแบบเสมหะอ่าฮะได้มาฟึบ อันนี้ก็เป็นชิป เดี๋ยว ปึ๊บอะไรก็ไม่รู้ครับผม แล้วเราก็สามารถอัปเกรดได้อีกแต้มหนึ่งแล้ว เราจะเอาอะไรดี เอา overlay เร็วแล้วกันเราชอบให้มันแบบอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่แบบ slow motion อะเร็วๆอะชอบ โอเค let's go this way F open ครับ open มันกด F รัวๆง้างง้างง้าง โอ้สวัสดีเพื่อน
Jesus Christ. The mother of all goddamn chip feedbacks. I think he fried mine. A low-grade agent like that? Shit, I'm losing my touch.
ไอ้นี่ก็บอกมันเสียหน้ามากนะที่ มันเสียหน้ามากที่มันโดนเหยียดหยามมากจากไอ้ ชิปชั้นต่ำ
Shit, that's not where we're going.
นั่น
Come on, gotta breach the controls, let's go.
ไปกันเถอะเออใช่กูก็อยากไปเหมือนกันฮัลโหลสวัสดีเพื่อนเอ้ยนายฆ่าทำไม นายฆ่าเพื่อนเราทำไมอ่ะรู้ไหมพวกนี้มันเป็นลูกหนี้เราทั้งนั้นเลยมันยังไม่จ่ายตังค์เราสักคนเลยเฮ้ย อ๋อไอ้นี่มึงรู้ไหมเนี่ยนี่เป็นญาติห่างๆของหลานชายป้าคนเลยนะเฮ้ยเห็นไหมเขาเป็นใบ้พูดไม่ได้เนี่ย
Sir? Sir, Aspari Security.
มึงไม่ฟังกูเลยเฮ้ยเอ้
Situation is under control.
ย
You can step out.
Oh, thank God. I thought you were.
ฟัง ยังไม่ เลิกอีกเว้ย
This is where we want to go.
เฮียที่นี่
Here. Long distance. You need to breach the controls and get us on the right track.
เช เอ้ามันเป็นไร เฮ้ยเพื่อนเป็นไร มึงฆ่าคนมากมึงประสาทหลอนแล้วเนี่ย Override Control System แฮกเสร็จแล้วไงอ่ะ อ่าฮะแค่นั้นเนี่ยนะ แค่นี้เองนะหรือเราจะทำแค่นี้เองนะหรือ <laughs> โหโอเค Milestone 4 ก็ จบกันไปแค่นี้ก่อนนะทำไมมันสั้นอย่างนี้เนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรโอเคจบกันไปเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับ part Milestone 4นะครับก็แค่สู้กับไอลีเกี่ยวหวดอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่าฮะโอเคไว้เจอกัน